แกะกล่องเครื่องปั๊มนมไฟฟ้า รุ่น คอเล็ตต้า
บริเวณรอบกล่องมีอุปกรณ์ภายในกล่อง องค์ประกอบต่างๆ รวมถึงวิธีการใช้งาน อุปกรณ์ภายในกล่องจะประกอบด้วย เครื่องปั๊มหนึ่งเครื่อง ฝาครอบกรวยสองชิ้น กรวยซิลิโคนสองชิ้น ฝาปิดกรวยปั๊มสองชิ้น กรวยปั๊มสองชิ้น ซิลิโคนปั๊มสองชิ้น วาล์วปั๊มสองชิ้น ขวดนมสองขวด ฐานรองขวดนมสองชิ้น ชุดสายยางหนึ่งชิ้น สายชาร์จ ยู เอส บี หนึ่งชิ้น ฝาปิดขวดนมสองชิ้น คู่มือการใช้งาน และใบรับประกันสินค้า โดยรับประกันสินค้าหนึ่งปีเต็มตามเงื่อนไขที่กำหนด สินค้าผลิตจากวัสดุ บี พี เอ ฟรี ปลอดสารอันตราย สารก่อมะเร็ง เครื่องปั๊มนมคอเล็ตต้า เห็นคุณค่าของน้ำนมแม่